สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะเจ๊เอ๋จะพามาชมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น 4 ประตู XLS เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะคะ แต่ว่าตกแต่งนิดหน่อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ มาดูรุ่นเดิมๆนะคะสำหรับตัวกระจังหน้า กระจังหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะและมาพร้อมกับตัวรังผึ้งนะคะ ช่องระบายอากาศนะคะที่มีค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวคาดด้านหน้าที่เป็นตัวคาดตรงกระจังหน้า ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ โลโก้เป็นสีน้ำเงิน พื้นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวหนังสือสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นั่นเองค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector LED นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟส่องกลางวันเป็น LED นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นคิ้วล้อเดิมนะ มาจากโรงงานนะคะ แม็กเดิม ยางเดิมนะคะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าไม่ได้แต่งเยอะ เพราะว่าจะเอาไปใช้งานที่ต่างจังหวัด เอาไปใช้งานบรรทุกพวกแบบว่าทำเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าเลยแบบไม่ได้แต่งเยอะเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่น Euro 5 แล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเป็นรุ่น Euro 5 จะไม่มีโลโก้ตรงแก้มด้านข้างนั่นเองค่ะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือนะคะ ที่เจเอติดตั้งให้ ในส่วนของฟิล์มตัวนี้ติดฟิล์มอยู่ที่ 60%เป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองค่ะ ติดตั้งตัวกันสาดให้ราวหลังคา อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ เราติดตั้งเพื่อความสวยงามเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำสิ่งของไปวางหรือไปรัดด้านบนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงนั่นเองนะคะ ติดไว้ให้สวยงามเฉยๆสำหรับตัว roll bar นะคะ ลูกค้าก็ติดตัว roll bar แบบแพงเลย ตัวนี้จะเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ roll bar ตัวนี้เป็นทรงปีกันนั่นเอง มีไฟให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็น roll bar เนี่ยจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟเนาะ แล้วก็ลูกค้าเอาไว้ใช้งานก็เลยต้องเลือกที่แบบว่าแบรนด์ที่มีคุณภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกรอบด้านข้างเนี่ยกรอบตัวท้ายกระบะเนี่ยก็ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมเดิมๆเลยนะคะกันชนก็เป็นกันชนสีเดียวกันกับตัวรถ เป็นกันชนที่มาจากโรงงานนั่นเองโลโก้นะคะใต้โลโก้เนี่ยกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะ ซ่อนอยู่ใต้โลโก้นั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตัวนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าติดเป็นตัว roller rig นะคะ เป็นของทางศูนย์นั่นเองนะคะ ตัว roller rig เนี่ยติดของทางศูนย์นะสำหรับเดือนนี้นะ ถ้าลูกค้าติดนะคะ ลูกค้าจะได้เป็น roller ไฟฟ้า แล้วก็ปรับในเรื่องของนะคะ เห็นไหมตัวนี้เป็นปรับด้านหลังไฟฟ้า คือกดทางฝาท้ายกระบะเลย แล้วก็เรายังใส่ให้มาเป็นตัวล็อกเป็นแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ถ้าลูกค้าติดนะคะ ที่เป็นของโรงงานนะ จะได้ตัวล็อกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะฝาท้ายก็ยังเป็นฝาท้ายเดิมๆนะคะ ไม่ได้ติดตัวผ่อนแรงนะ ด้านล่างเห็นไหมคะ ใส่ของได้เยอะเลยขนาดเราใส่ตัว roller rig นะ ด้านล่างก็จะมีไฟนะเห็นไหมตัวไฟสปอตไลท์ที่อยู่ตรงพื้นฝา liner นั่นเองค่ะ ใครที่อยากติดตั้ง roller rig นะคะ ช่วงนี้นะคะแคมเปญดีนะคะ ถ้าติดตั้งของงานศูนย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในนะคะของเรา สำหรับรุ่นนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะภายในเป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ6 speed นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวจอด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นจอ 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเล่น Google Map ขึ้นจอให้ด้วยนะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตัว piano black ที่เป็นสีเทานั่นเองสีเทาแลมโบนะคะ รุ่น XLS นะคะจะเป็นระบบบิดสตาร์ทนะ ไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทนะคะ แต่ว่าในส่วนของการใช้งานแผงประตูเนี่ยจะควบคุมกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับกระจกทั้งหมด 4 บานเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับรุ่น XLS รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยมาให้แล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของ Ford นั่นเองไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ESS และก็ระบบรอมกั้นป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะที่เป็นรุ่น Euro 5นะ เรายังให้มาเป็นระบบ Start Stop มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสีนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนั่นเอง จะมีสีเทา สีบรอนซ์เงิน สีขาว แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวสีน้ำเงินนะคะ เราได้ทำการยกเลิกการผลิตไปแล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องสั่งจองมานะคะ ไม่มีให้แล้วนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ในส่วนของรายละเอียดการดาวน์การผ่อนโปรโมชั่นของแถมอะไรอย่างเงี้ยอยากได้นะคะ โทรเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ เพื่อเวลาเจ๊เอ๋ลงคลิปให้ลูกค้าชมเป็นชุดแต่งแปลกๆ อย่างเงี้ยลูกค้าจะได้เห็นคลิปเจ๊เอ๋นั่นเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ